Pollitin ยุคนี้ยังน่าทานอีกไหม สวัสดีครับทุกท่านนะครับ หลายๆคนนะครับเข้ามาถามผมนะฮะว่าเฮ้ยเจ้า pollitin ตอนนี้โอ้โหกระแสข่าวเข่าเยอะแยะมากมายอาหารเสริมตกลงมันยังน่าทานหรือมันยังจำเป็นกับร่างกายอีกหรือเปล่า วันนี้คำถามนี้นะครับผมอยากจะบอกพวกเราทุกๆคนเลยนะครับว่า เอาให้เราดูข้อมูลจากผมต่อไปนี้ แล้วก็ลองพิจารณาด้วยตัวท่านเองว่า pollitin สำหรับเราเนี่ยยังยังน่าจะทานไหมหรือยังจะเหมาะสมกับการทานอยู่อีกหรือเปล่านะหรือยังไงนะครับยังไม่ต้องเชื่อผมตรงนี้ก็ได้นะครับวันนี้ผมถามนิดนึงครับตอนนี้สิ่งที่น่ากลัวเข้ามาครับคือของเรื่องไวรัสโคโรนาใช่ไหมฮะหรือโควิด สิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า เนี่ยท่านคิดว่าน่ากลัวไหมครับน่ากลัวเนาะ ใช่ไหมครับน่ากลัวฮะน่ากลัวมากๆนะครับและปัจจุบันนะวันที่ผมอัดคลิปอยู่มีผู้เสียชีวิตไปประมาณสองล้านสี่แสนกว่ารายแล้ว นะครับโอ้แต่ผ่านมากี่ปีครับเกือบสองปีแล้วนะฆ่าชีวิตคนทั่วโลกไปสองล้านกว่าคน โอ้เป็นโรคไข้ที่ค่อนข้างจะน่าฟังแล้วมันก็น่ากลัวเนาะคือผมเองก็ไม่อยากให้มันเกิดหรอกครับ นะแต่รู้ไหมฮะโรคของเราเนี่ยมันมีอยู่สองโรคโรคแรกคือโรคที่จากเชื้อไวรัสถ้าแบบโรคเกี่ยวกับการเจ็บป่วยนะครับนะไม่รวมอุบัติเหตุนะฮะก็คือโรคเกี่ยวกับเชื้อไวรัสอีกโรคหนึ่งเขาเรียกว่าโรค เอ็น ซี ดี หรือโรคที่ไม่ใช่เกิดจากเชื้อไวรัสและเป็นโรคที่ไม่ติดต่อเป็นโรคที่เกิดจากความเสื่อม หรือพฤติกรรมในร่างกาย นะครับคือแค่ง่ายๆโคโรนาไวรัสนะครับอยู่ในไทยมาเกือบสองปีคนเสียชีวิตไปแค่คือสอง สอง สามหลักเองอะ โอเคไหมครับแต่ท่านเชื่อไหมครับว่าอีกโรคหนึ่งนะฮะที่น่ากลัวกว่าโรคไวรัสโควิดหรือโควิด สิบเก้า นะฮะคือ เอ็น ซี ดี มันฆ่าชีวิตของเราไปเนี่ยสามสิบแปดคนต่อชั่วโมงครับพี่น้องในประเทศไทยนะ แปลว่าอะไรฮะ โอ้โหวันหนึ่งมีคนตายเยอะมากกับโรคเหล่านี้โรค เอ็น ซี ดี คืออะไรโรคไม่ติดต่อเบาหวานความดันหัวใจมะเร็งนะโรคไต คือคนเป็นเบาหวานไปนั่งข้างท่านเบาหวานไม่กระโดดใส่ปักมันติดอะไรเงี้ยมันไม่ติดนะแต่มันฆ่าชีวิตเราเยอะกว่าถามว่าวันนี้ต่อให้เรากลัวอะไรฮะโคโรนาไวรัสหรือโควิด สิบเก้า ขนาดไหนแต่เชื่อไหมถามตัวท่านท่านกลัวการตายด้วยโรคมะเร็งมากกว่าหรือเปล่า หรือโรคอื่นๆหรือเปล่าทุกวันนี้คนไม่อยากป่วยฮะตัวเราไม่มีใครอยากป่วยหรอกจริงไหมนะครับวันนี้โรคมะเร็งโรคไตโรคอะไรกับการเป็นนองฟอกไตมันเหมือนการที่เราจะต้องชีวิตอีกชีวิตหนึ่งเราต้องถูกสูญเสียไปกับการไปนอนฟอกเลือดแล้วเราไม่มีแรงหรือเปล่าเห็นไหมครับถ้าท่านว่าไอ้นี่มันน่ากลัว นะครับคือวันนี้คือโควิดเนี่ยนะครับถ้าเราจะออกไปคือเราแบบเรากลัวมากจนไม่อยากให้ลูกออกไปไหนใส่ไหนก็เราก็ต้องใส่แมสใช่ไหมแล้วก็เจลแอลกอฮอล์ล้างมือเนี่ยประจำ คือนี้ผมกำลังจะบอกว่าแอลกอฮอล์ล้างมือเนี่ยไม่สามารถรักษาโควิดได้จริงไม่จริงแต่แอลกอฮอล์ล้างมือนี่จะช่วยให้เราติดโควิดได้ยากขึ้นถูกไม่ถูกครับ ถ้าเราเข้าใจศาสตร์นี้ครับวันนี้ครับ pollitin ก็เช่นกันครับ pollitin คืออาหารเสริมอาหารเสริมซึ่งถ้าเปรียบถึงโรค เอ็น ซี ดี เขาไม่สามารถไปรักษามะเร็งได้ แต่มันจะทำให้เราถ้าเราทานไปมันจะช่วยเสริมสร้างสารอาหารที่ร่างกายจำเป็นทำให้ร่างกายแข็งแรงและเราเนี่ยเป็นมะเร็งได้ยากขึ้นท่านพอเห็นภาพไหม วันนี้แล้วก็เอาถ้าคนป่วยแล้วล่ะก็มันเป็นสารอาหารที่ร่างกายต้องใช้พอทานเข้าไปร่างกายมันได้สารมันก็มีโอกาสที่ร่างกายต่อสู้กับโรคร้ายหรือโรคที่เราเป็นอยู่ได้มากขึ้นไง พอเห็นภาพไหมฮะ วันนี้พอเห็นภาพเมื่อโปรตีนคือวิตามินและธาตุเอนไซม์กรดอะมิโนที่ร่างกายจำเป็นซึ่งเป็นโมเลกุลเล็กหรือเป็นขนาด micronutrient ที่ร่างกายต้องดูดซึมไปใช้อะครับ วันนี้ถ้าเรากลัวโควิดขนาดไหน แน่นอนครับคนตายด้วยโรค เอ็น ซี ดี เยอะกว่ามากนะมันเลยจำเป็นที่มีประโยชน์ต่อเราและอีกเรื่องนึงนะครับผมอยากให้ท่านคิดตามว่าวันนี้คนส่วนมากท่านคิดว่าคนส่วนมากรู้ไหมว่าเราเองเนี่ยถ้าเราออกกำลังกายเนี่ยสัปดาห์นึงประมาณสามวันวันละครึ่งชั่วโมงเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงท่านคิดว่าคนรู้ไหมฮะ เวลาทานอาหารแต่ละมื้อเราควรทานให้ครบห้าหมู่แล้วร่างกายเราจะแข็งแรงท่านรู้ใช่ไหมครับแล้วก็อะไรครับวันนี้ฮะเรานอนพักผ่อนเนี่ยให้เพียงพอวันละแปดชั่วโมงร่างกายก็จะแข็งแรงการดื่มน้ำวันละแปดแก้วจะช่วยให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรงเรารู้ใช่ไหมครับรู้ครับคนส่วนใหญ่รู้ไหมรู้ทั้งหมดครับแต่คนส่วนใหญ่ทำไม่ได้ ทำไม่ได้เพราะอะไรพฤติกรรมการใช้ชีวิตลักษณะการทำงานภาระที่บ้านการดูแลลูกโอ้โหหลายอย่างมันประดังเข้ามาทำให้เขาเองเนี่ยไม่สามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้ วันนี้โปรตีนเป็นสารอาหารที่เข้ามาตอบโจทย์ในการให้สิ่งเหล่านี้ทดแทนนะฮะมันก็เลยช่วยในสิ่งที่เราไม่สามารถทำได้มันไปเสริมให้ร่างกายเราเนี่ยไม่ต้องไปใกล้มะเร็ง ง่ายขึ้นน่ะ มันทำให้เราห่างไกลมะเร็งมันให้เราห่างไกลเบาหวานมันให้เราห่างไกลโรคไตห่างไกลโรคอื่นได้เพราะมันเป็นตัวช่วยให้เราเป็นโรคเหล่านั้นยากขึ้นไงจำเป็นไหมท่านฟังแล้วท่านรู้สึกว่ามันจำเป็นไหมวันนี้ฮะมันก็เลยมาตอบโจทย์เพราะเราไม่สามารถกินอาหารมันได้พออยู่แล้วนะครับ ท่านก็สามารถเลือกโปรตีนที่ป้องกันในการดูแลบำรุงรักษาร่างกายได้ให้มันเหมาะสมนั่นเอง เห็นไหมฮะคนกลัวโควิดมากแค่ไหนผมเชื่อคนส่วนใหญ่กลัวตายด้วยมะเร็งมากกว่าครับ เนี่ยมันก็เลยมาตอบโจทย์ในเรื่องตรงนี้ให้กับพวกเรานะครับก็คิดว่ามันยังจำเป็นอีกไหมในยุคนี้นะฮะผมคิดว่าท่านคงคิดได้แล้วแหละคือจริงๆแล้วในเรื่องโควิดนะถ้าให้เล่าให้ฟังต่อเล่าให้ฟังต่อ <laughs> นะครับก็คืออะไรรู้ไหมครับก็คือโควิดเหมือนเรารู้ไหมฮะว่าเราเราจะต้องทำความสะอาดล้างมือออกจากบ้านหมั่นล้างมือก่อนกินข้าวดูแลร่างกายอาบน้ำให้สะอาดเอาเข้าไปเที่ยวออกกำลังกายก็รีบมาอาบน้ำให้ร่างกายสะอาดคือเรื่องเหล่านี้เราสอนกันมานานจริงไม่จริงครับแต่เมื่อโควิดมา สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาเหมือนเขาเป็นเครื่องกระตุ้นเราอ่ะ ให้เรารู้ว่าเฮ้ย ให้เราต้องต้องเราออกไปข้างนอกต้องปิดแมสนะเห็นไหมครับต้องดูแลตัวเองมากขึ้นไปไหนต้องล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะหรือล้างมือน้ำสะอาดเสมอเสมอให้มันสะอาดไว้ก่อนกินข้าวต้องล้างมือนะใช้ช้อนกลางนะใช้แก้วแยกนะเพื่อเลี่ยงการก่อให้เกิดโรคมากขึ้นทำให้คนเราเริ่มรู้จักการดูแลสุขภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองจริงไม่จริง เห็นไหมครับมันเหมือนเป็นตัวกระตุ้นมนุษย์มวลมนุษยชาตินะฮะให้รู้จักการรักสุขภาพมากขึ้นรู้จักการป้องกันมากขึ้นเมื่อเราอยากป้องกันแน่นอนสิ่งที่เราอยากต้องการจะป้องกันมันก็ต้องหาตัวเข้ามาเสริมเพื่อให้เราไปใกล้โรคเหล่านั้นมากขึ้นถ้าภูมิร่างกายเราแข็งแรงเราก็มีโอกาสติดโควิดติดได้นะแต่ก็มีโอกาสที่ถูกทำร้ายน้อยลงไงเห็นไหมฮะทำไมคนหายมากกว่าคนตายอ่ะทำไมคนรอดคนหายป่วยเยอะมากกว่าอย่างที่เราเห็นนั่นแหละฮะวันนี้อาหารเสริมจึงมีบทบาทสำคัญ pollitin จึงมีบทบาทสำคัญที่จะทำให้เรารอดพ้นจากโรคร้ายได้นั่นเองถือว่าทางมาตอนนี้แล้วเคลียร์ทุกคำถามแล้วนะครับที่ถามมันเข้ามาจำเป็นอยู่ไหมตอบตัวเองเลยครับนะฮะและแน่นอนครับถ้าอยากได้คลิปดีๆแบบนี้นะครับเป็นประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งติดตามกันด้วยพบกับผมใหม่โค้ชไอซ์ในคลิปต่อๆไปสวัสดีครับ